เหตุการณ์เรือสปีดโบ๊ทชื่ออภิรักษ์ 89 ชนกับโขดหินริมฝั่งทิศตะวันออกของเกาะไม้ท่อนอำเภอวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ทำให้มีนักท่องเที่ยวและคนประจำเรือรวม 9 คนได้รับบาดเจ็บขณะที่มีเด็กหญิงชาวรัสเซียอายุ 5 ขวบเสียชีวิต ส่วนนายณัฐพงษ์คงวิไลกัปตันเรือยังคงมีอาการสาหัสต้องใส่ท่อช่วยหายใจนอกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอีก1คนก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส เบื้องต้นพบว่าเรือที่ประสบอุบัติเหตุนั้นมีประกันภัยถูกต้องซึ่งในส่วนของจังหวัดภูเก็ตตำรวจท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นได้ลงพื้นที่ไปตามโรงพยาบาลต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้บาดเจ็บและญาติผู้บาดเจ็บค่ะ ขณะที่นายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตสั่งการให้เพิ่มความเข้มงวดมาตรการความปลอดภัยทางเรือในการตรวจเข้มผู้ขับเรือและคนประจำเรือให้มีความพร้อมในการขับขี่โดยต้องได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอไม่เสพสารเสพติดและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หากพบผู้ขับขี่เรือมีสภาพร่างกายไม่พร้อมก็จะไม่อนุญาตให้ขับเรือโดยสารสาธารณะโดยเด็ดขาดค่ะ